ทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชม การถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเจ็ด ณ เมืองอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ สลับหมุนเวียนผ่านทางช่อง สาม ห้า เจ็ด โมเดิร์นไนน์ และ NBT ร่วมส่งพลังใจเชียร์นักกีฬาไทยเป็นเจ้าเหรียญทอง ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน ถึง สี่ ตุลาคมนี้
สวัสดีครับ ติดตามรับชมข่าวต้นชั่วโมง สิบนาฬิกาครับ ตำรวจภูธรเมืองยะลาวางกำลังเฝ้าระวังพื้นที่เมืองอย่างเข้มงวดในห้วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอน เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลายังคงเฝ้าระวังและดูแลรักษาความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ตามแผนการรักษาความปลอดภัยเมืองยะลาหลังพลตำรวจตรีทรงเกียรติวาทกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลากำชับให้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจค้นบุคคลและยานพาหนะทุกคันที่จะเข้าเขตเทศบาลนครยะลารวมถึงยานพาหนะต้องสงสัยและยานพาหนะเป้าหมายตามที่แหล่งข่าวแจ้งเตือนให้เฝ้าระวัง ทางนี้เพื่อป้องกันคนร้ายฉวยโอกาสนำรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ที่ซุกซ่อนวัตถุระเบิดเข้ามาก่อเหตุในช่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนถือศีลอดของพี่น้องมุสลิมหรือเดือนรอมฎอนโดยให้เจ้าหน้าที่ระมัดระวังการปฏิบัติหน้าที่อย่างสูงสุดหลังมีการแจ้งเตือนว่าคนร้ายอาจลงมือก่อเหตุรุนแรงครับ น้ำในแม่น้ำเมยเริ่มสูงขึ้นหลังมีฝนตกต่อเนื่องบรรดาพ่อค้าแม่ค้าริมฝั่งแม่น้ำเมยเริ่มเก็บของไว้ที่สูงเพราะเกรงเกิดน้ำท่วมฉับพลัน พ่อค้าแม่ค้าชาวไทยและชาวเมียนมาที่ประกอบการค้าชายแดนอยู่ที่บริเวณบ้านห้วยม่วงตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเมยเริ่มเก็บข้าวของและสินค้าขึ้นไปไว้ที่สูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมฉับพลันหลังมีฝนตกติดต่อกันนานหลายวันจากอิทธิพลของพายุรามสูรซึ่งส่งผลให้น้ำในแม่น้ำเมยเริ่มมีระดับน้ำสูงขึ้นและไหลแรงล่าสุดฝนยังคงตกหนักในพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนตลอดทั้งวันทั้งคืนและหากยังมีฝนตกต่อเนื่องไปอีกอาจทำให้น้ำท่วมริมฝั่งแม่น้ำและส่งผลกระทบต่อโกดังสินค้าที่อยู่ตามแนวริมฝั่งแม่น้ำเมยได้ มาปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศครับคณะนักวิทยาศาสตร์ของรัสเซียสำรวจหลุมลึกลับขนาดใหญ่ในภูมิภาคไซบีเรียหลังจากมีเสียงโจษจันกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าเกิดจากจานบินของมนุษย์ต่างดาว หลังจากมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอในสังคมออนไลน์ภาพหลุมขนาดมหึมาซึ่งจู่ๆก็ปรากฏบนคาบสมุทรยามาในภูมิภาคไซบีเรียทางตอนเหนือของรัสเซียและมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่าอาจเป็นหลุมซึ่งเกิดจากจานบินของมนุษย์ต่างดาวที่มาจอดบนโลกก็เป็นได้สถาบันวิทยาศาสตร์ของรัสเซียจึงได้ส่งคณะนักวิทยาศาสตร์ขึ้นเฮลิคอปเตอร์สำรวจโดยนักวิทยาศาสตร์ระบุว่าไม่เคยพบหลุมซึ่งมีลักษณะเป็นปากปล่องบนคาบสมุทรแห่งนี้มาก่อนและขนาดปาก ปากปล่องก็ใหญ่มากกว่าปกติกล่าวคือมีเส้นผ่าศูนย์กลางภายในปล่อง สี่สิบ เมตรและประมาณ หกสิบ เมตรเมื่อวัดจากขอบปากปล่อง นอกจากนั้นยังได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ภายใน ซึ่งมีทิศทางการไหลลงสู่เบื้องล่าง แม้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถบอกได้ว่าหลุมนี้เกิดจากพละกำลังมหาศาลของสิ่งใด โดยอาจเกิดจากพลังใต้พิภพ แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากจานบินอย่างแน่นอน เนื่องจากไม่พบร่องรอยของการระเบิด เพื่อส่งยานขึ้นสู่อวกาศ โดยไม่พบรอยไหม้หรือร่องรอยของการเกิดอุณหภูมิความร้อนในบริเวณนั้นเลยครับ หมดเวลาสำหรับข่าวต้นชั่วโมงนี้แล้วครับ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรับชมข่าวได้อีกครั้งในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สวัสดีครับ